ทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับบริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัดและบรรดาเศรษฐีใจดีทั้งหลายภูมิใจเสนอเส้นทางเศรษฐีคู่ซี้พาตะลุย ช่วงตะลุยอาชีพเด็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ ทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นในรายการเส้นทางเศรษฐีคู่ซี้พาตะลุ
เส้นทางเศรษฐีคู่ซี้พาตะลุ
ย
ย เอาละครับเดือนตุลาคมนี้นะครับแฟนๆนะครับตัวจริงของรายการเส้นทางเศรษฐีเตรียมตัวพบกับพิธีกรชื่อดังนะครับไทยทับทิมน้องเอี่ยมครับในกิจกรรมตะลุยจันทร์ยันตราด
ตะลุยกัน
ตุลาคมนี้ลุ้นเที่ยวฟรีกับรายการเส้นทางเศรษฐีเพียงเขียนจดหมายเล่าความประทับใจที่มีต่อรายการตลอด ห้า ปีมาตามที่อยู่นี้จดหมายที่ประทับใจกรรมการ สิบ ฉบับจะได้รับรางวัลเที่ยวฟรีตะลุยจันทร์ยันตราด สองวันหนึ่งคืนฉบับละสองท่านรีบหน่อยนะครับปิดรับสมัคร สามสิบ กันยายนนี้
ติดตามรายชื่อผู้ที่โชคดีนะครับที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับได้ในวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ มาถึงรายการของเราในวันนี้บ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ รู้ไหมว่ามา
ไม่รู้ครับไม่รู้
ก็กำลังจะบอกอยู่นี่ไง
อาบอกสิครับ
พี่ไทยอะว่าวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับแขกรับเชิญสาวสวยลูกครึ่งอังกฤษด้วย
มาช่าแน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ น้องแซมมี่ดลซาเคาวเวลค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
โอ้แซมมี่อะ
ค่ะมาช้าค่ะ
ไม่ใช่ฮะแซมมี่อันนี้แซมมี่เพิ่งเราเราเพิ่งดูละครเธอจบไปเมื่อตอนเย็นที่เธอเล่นเรื่องอะไรนะกระโดนกระโดนอะไรอ่ะ
นางแบบพ่อกระโดน
แบบโคกระโด
เออ
น
ค่ะ
นะแบบว่ากระโดนดังมากเลยอ่ะ
เรื่องนั้นเรตติ้งเขาเลิศ
เราชอบมากเลยแล้ววันนี้เป็นไงครับน้องแซมมี่มารับประทานหม่ำอยู่ที่เมืองพลอร่อยไหม
ค่ะ อร่อยมากค่ะก็มาเมืองพลเนี่ยเราก็จะเห็นร้านขายหม่ำแบบเยอะแยะไปหมดเลยข้างทางใช่แต่ว่าไม่เคยแวะชิม
อ่า เป็นร้อยร้อยล้าน ถูกต้อง
มาชิมวันนี้ที่นี่
อือฮึ
ถูกต้อง
อร่อยมากค่ะ
เป็นอะไรคะพี่ไน
จ้ะ อ่ะก็มาเห็นไหมของดีๆเนี่ยนะพี่จะเก็บเอาไว้ให้น้องๆได้รับประทานกันหม่ำนี่เป็นเป็นแบบว่ามีขึ้นหน้าขึ้นตาของเมืองพลเขาเลย
โอ้ ขอบคุณมากค่ะพี่ไทยไอ
ค่ะ
อ่า
เรื่องความอร่อยเนี่ยนะน้องไม่เถียงเลยเพราะว่าของเขาดีของเขาอร่อยจริงๆนะคะแต่ทำไมอ่ะให้เราแข่งกินหม่ำกันทั้งที่ทำไมให้กินแบบดีๆไม่ได้อะคะพี่ทำไมจะต้องเอาไปแขวนซะสูงให้กระโดดงับหรือไม่ไม่คือมันไม่มีความพอดีอะไม่สูงไปก็ต่ำไปต้องไปมุดกินอะ
ค่ะ ใช่ ใช่
นี่เมื่อยไปหมดทั้งตัวเลยนะคะพี่ไทย
ใช่ค่ะแต่ที่พิมพ์คะแข่งกินไม่เท่าไหร่เนี่ยยังพอทนได้แต่ว่าจับเราสองคนชกมวยกลางน้ำค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเลยไอ้ตกน้ำเนี่ยตกแน่นอนอยู่แล้วอยากจะเห็นสภาพจริงๆแล้วว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
เดี๋ยวได้เห็นกันจริงๆแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะเห็นนะครับ ผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูชาวบ้านก็ทำหม่ำกันก่อนได้ไหม อ่าถ้าได้แล้วไปดูกันเลย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนมิตรภาพแถวอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นคงจะคุ้นตากันดีนะครับ <laughs> เรียงกันเป็นตับกับถนนสายหม่ำในย่านนี้โอ้ยร้านขายหม่ำที่เนี่ยมีเกือบร้อยร้านชาวบ้านเขาขายกันมานานเป็นสิบปีแล้วครับมีให้เลือกทั้งหม่ำเนื้อหม่ำหมูและหม่ำตับส่วนหม่ำจกมกไม่มี <laughs> แต่ละอย่างเนี่ยอร่อยแซ่บเวอร์ขอบอก
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนค่ะกำลังช่วยพี่พิษนะคะ เจ้าของร้านหม่ำตระกูลกอไก่ทำหม่ำกันอยู่ค่ะ ที่ทำอยู่นี่อันนี้ใช้เครื่องนะคะ เดี๋ยวถามพี่พิษก่อนว่าพี่พิษคะไอ้ไส้ที่เราใช้เนี่ยเป็นไส้เทียมหรือว่าไส้แท้คะไส้จริงๆ
ไส้จริงๆค่ะถ้าเป็นไส้เทียมนะคะมันจะเก็บไว้นานไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นหึงมันจะออกกลิ่นค่ะ
โอ้เหรอคะ และอย่างเนื้อค่ะ ส่วนผสมของเนื้อเนี่ยใส่อะไรบ้างอะคะ
ก็ถ้าเป็นเนื้อก็จะมีพวกตับพวกไรปนด้วยแล้วก็จะมีเป็นกระเทียมข้าวคั่วเกลือค่ะ
อืมนี่ไงกระเทียมเห็นชัดเลย
แทน
อะไรคะพี่ไทย
สาวๆทำกันแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช
หม่ำแบบนี้นะหม่ำเป็นแท่ง
่ค่ะ นี่ฝีมือหนูนะเนี่ย
ส่วนของพี่นี่ครับคุณหนูครับ <laughs> ทำแบบว่าหม่ำกลมครับหม่ำเป็นกลมๆ
ใหญ่มากอะพี่ไทย
นี่ นี่พี่ครับไอ้นี่ไม่ทำจากอะไรครับ
กระเพาะหมูค่ะ
มีอะไรบ้าง กระเพาะหมูทำเสร็จแล้วเนี่ยไปกินได้เลยไหม
ค่ะ ยังค่ะอันนี้ต้องต้องทิ้งไว้สักสองวันก่อน
แล้วยังไงประมาณน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
แล้วอย่างนี้พี่พิษขายยังไงอะคะ
ถ้าเป็นแท่งอันนี้นะคะแท่งละห้าสิบบาทค่ะถ้าเป็นหมูกิโลก็สามร้อยห้าสิบ
ถ้าเป็นเนื้อ
ถ้าเป็นเนื้อสี่ร้อยค่ะ
วันหนึ่งขายได้ก็ประมาณกี่กิโลครับ
ถ้ารวมทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบกิโลทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไส้กรอกด้วยค่ะ
ทั้งเนื้อทั้งหมู ตีไปกิโลละสี่ร้อยสี่ห้ายี่สิบโอ้ วันหนึ่งก็ประมาณสองหมื่น
หมื่นนะคะพี่ไทย
เนาะ
ประมาณค่ะ
เดือนหนึ่งสอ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 งเป็นแสนน่ะ
เป็นแสนน่ะ
แหม ขอตาโตด้วยคนครับที่หม่ำสารพัดชนิดบนถนนสายเนี้ยขายดิบขายดีก็เพราะว่ามันแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บเด้อแซ่บคักคักแซ่บอีหลี <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาก็อดแวะซื้อไม่ได้เอาไปย่างก็หอมหอมเอาไปทอดก็แหลมแหลมกินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะ <laughs> ว่าแล้วเขาก็ขอสักชิ้นที่ตัวเองโอ้โหท้องร้อง
นี่ นี่ค่ะ อือหือ อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ของเราทีมนะคะ จะเป็นหม่ำเนื้อผสมตับค่ะ แล้วเขาก็จะเอาไปย่าง เพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้แบบกลิ่นหอม ของเนื้อออกมาเลยนะคะ
รสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆค่ะหมูอ่ะอร่อยเลย
ค่ะ มันคล้ายๆกันกับแหนม แต่ว่าเนื้อมันจะแน่นกว่าแหนมเยอะมากนะคะ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ย
เป็น
โอ๊ย
หม่ำตายแล้วจะติดคอตายไปเนี่ย
มาเด้อ
เดี๋ยวนะ
ไม่น่าหรอกมาแปลกค่ะ เรียกให้ชิมไม่ชิมตัวเองแอบกักไว้เยอะขนาดนี้นี่เอง
เดี๋ยวนี้ทำไมหม่ำมันมีน้ำออกมาด้วยอะคะ
ฮะ
มันเป็นซุปหม่ำหรืออะไร
มันเป็นน้ำ มันเป็นน้ำจิ้ม
โอ้โหเสียดายอ่ะช่วยหน่อยดิ
โอ้
คนละคนละลูกก็ได้โหรักกันจริงเอาคนละลูกคนละลูก
ไม่เอาไม่ใช่
เออคือว่าพี่เก็บไปให้ลูกๆที่บ้านเถอะครับ <laughs> สองสาวเนี่ยเขายังมีหม่ำอร่อยๆให้กินอีกเพียบในเกมศึกเขมือบหม่ำครับเกมเนี้ยเราจะให้แต่ละทีมแข่งกันกินหม่ำที่แขวนเอาไว้ ใครกินเร็วกว่าเอาลิ้นมาแตะหม่ำยักษ์ลูกตรงกลางก่อนชนะไปเลยวันนี้น้องแซมมี่จะได้พี่อุ๋มแชมป์กินจุประจำหมู่บ้านมาเป็นลูกทีมส่วนน้องทับทิมก็จะมีพี่นิดคนรักหม่ำ love หม่ำมาเป็นผู้ช่วยเฮ้ยทีมไหนจะเป็นจอมเขมือบติดตามชมช่วงหน้ารับรองฮา
เอาดึงออกมาดึงออกมาดึงออก ไป ห้ามดึงครับกูไป กินทั้งเอ็นไม่เหลือกินทั้งเอ็น
มันไม่ถึงอะ พี่ไทย
นี่เองนะเว้ย ใครก็ได้มาเลย หัวจมน้ำไม่ยังจอยนะ
สนับสนุนโดยครีมเทียมข้นหวานตราทีพอตและครีมเทียมพร่องไขมันตราทีพอตเอ็กซ์ตร้า ช่วงกอดคอตะลุย สนับสนุนโดยไททันเมกะแคปพลัส กาแฟเนเจอร์กิฟต์ รีบบึงกันไปเลยครับความสนุกในเกมศึกเขมือบหม่ำรออยู่แล้วว่าแต่ว่าสาวๆจะกินกันไหวไหมเนี่ย
ทีมหนูเนี่ยไม่มีคำว่าไม่ไหวค่ะแต่ว่าเป็นห่วงแต่พี่ทัพทีมอะตัวแค่นั้นอาจจะกินได้สักกี่คำ
โอ้
อะไรอะไรน้อยๆหน่อยนะจ๊ะแซมมี่นี่ลูกทีมของพี่นะระดับแชมป์บุฟเฟ่เลยนะคะขอบอกเพราะฉะนั้นในเรื่องกินไม่มีท้อแน่นอนใช่ไหมคะพี่
เอาละครับลูกทีมพร้อมนะครับระวัง
นี่ไง ค่ะพี่
หนึ่งสองสาม ไปเลย โอ้โห
ทีมน้องทับทิมโดดงับได้แล้วหนึ่งอันโอ้ยส่วนทีมน้องแซมมี่ต้องโหลดเตี้ยกินครับโอ้ยอะไรมันจะลำบาก หมดขนาดนี้เอาเอาเคี้ยวเข้าไปเห็นแล้วจุกแทน
เอาข้างล่างเร็วข้างล่างอีกลูกเดียว
เอาละครับนาทีตัดเชือกมาถึงแล้วอุ้ยอีกแค่ชิ้นเดียวเอาเอาเอาอุ้ยจะตบกันแล้วครับแหมใครจะไปถึงหม่ำใหญ่ก่อนต้องชิงดีชิงเด่นกันหน่อยฮะ
แซมมี่อย่าแซมมี่เขากำลังแข่งกันอยู่
เรียกเขาสุดท้ายครับ
เขาแข่งกันอยู่ เขาแข่งกันอยู่พี่
เลียเลย
ยุ้ยรอบนี้น้องทัพทิมได้หนึ่งคะแนนรอบที่สองตาหัวหน้าทีมเขมือบบ้างละทีเนี้ย
เอานับหนึ่ง สองสาม ไปครับไปครับโอ้โห ดูท่าก่อนเลยนี่ นี่ นอนเลยฮะนอนกินเลยเป็นไงครับ
แหมนั่งกินนอนกินก็สบายสิครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาละครับเอาดึงออกมาดึงออกมาดึงออก ฮะอ่าไงได้เรื่องจนได้ติดคอแล้วนะครับน้องแซมมี่โอ้โหต้องเดือดร้อนน้ำแล้วครับ
น้องแซมมี่บอกขอเวลานอกครับไม่ไหวโอ้ยอ้าวน้องทับทิมแอบเอาถุงมาใส่หม่ำ
เอาเลยครับน้องแซมมี่ค่อยๆกินนะครับค่อยๆกินไม่ต้องไม่ต้องรีบเดี๋ยวติดคอเดี๋ยวติดคอนะ
ไอทีมนู้นก็มัวแต่กินน้ำอยู่นั่นแหละโอ้ย
เราชนะอยู่แล้ว โอเคป่ะ
ยังยังไม่รู้ตัวนี่ก็เนียนเหลือเกินแหม
มามาดูกันใหม่ครับตอนนี้น้องแซมมี่เริ่ม
แอปแป๊วลูกเดียวครับน้องทัพทิมน้องแซมมี่ก็ยังคงพยายามต่อไปโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่ น้องทัพทิมมาถึงลูกสุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ยฟันหลุด
<laughs> เชือกมาติดฟันครับคุณผู้ชมเว้ย
ทาดำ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 
นี่ ไม่ได้เอ้ยไม่ได้เอ้ยโอ้ ไม่เลียด้วยให้จูบอย่างเดียว
เบาๆชนะแล้ว
โหสิบแปดมงกุฎชัดๆเลยเนี่ยแหม
แพ้อีกแล้วเราอะ
แพ้อีกแล้วอ่ะ
อะไร อะไรครับ
อะไร
<laughs> ในที่สุดก็โดนจับได้ครับ
พกหม่ำพกหม่ำพกหม่ำมากินด้วยเหรอแหมตัวแค่นี้พกหม่ำมาด้วย
จนด้วยหลักฐานสรุปว่าคะแนนรอบนี้น้องแซมมี่ได้ไปครับเอ้ากรรมการจัดการคนโกงที
อ่ามามานี่จะไป
หนูจะเอาไปกินที่บ้านนะพี่ไทย
จะไปกินที่บ้านไม่ต้องเลยแซมมี่จัดการ กินที่นี่แหละไม่ต้องกินที่บ้านกินที่นี่ ไม่ต้องกินที่บ้านหรอก
กินเลย
<laughs> ท่าทางจะอิ่มไปอีกนานครับ
ห้ามเด็ก โอเคให้หมดนะห้ามทิ้งนะ อ่าเอาละครับครับ
อุ้ยกรรมการโดนลูกหลงเข้าแล้ว <laughs> เอาละตอนเนี้ยเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งมาแข่งรอบตัดสินดีกว่าครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มครับดูคนนู้นซะก่อน
โอ้โห มีอุ้มช่วยครับทีมนี้
อ่าลูกทีมเอิ๊กมา แล้วครับเร็วๆครับเร็วๆครับ
ไอ้ยะ เริ่มนิ่งกันแล้วครับจุกละซี
อะไรนะ
เริ่มแย่แล้วครับน้องทัพทีมแฟนผม
พี่ก็ช่วยหนูมั่งดิหนูยังไม่ย่อยเลยอ่ะ
อ้าวเวละ
จับมือกันให้พี่ชายช่วย
โอ้โห แล้วยังไงเนี่ย
พี่ชายช่วยเดี๋ยวหนูรอเรียนอย่างเดียว
อ้าว
เลือกงานสบายครับน้องทัพทีมพี่ไทยกินฟรีพี่เอาให้อิ่มนะ
สุดยอดเลยค่ะ
อืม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 
กลืนให้หมดก่อนไหมพี่
ไม่รู้เรื่องคะ
กินกันเองนี่เหลือกินกันเอง
ตอนนี้เฮียก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ้โห
มันไม่ถึงอะ
โอ้โห พุ่งยังกระจรวด
ยังไงอะ
เลอะขนาดนี้จะกินยังไงอะดูดิ ดูสิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ล้างให้
จะไหวเหรอพี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคเปล่า
ไม่โอพี่ไม่ไหวอ่ะ เอางี้นับลูกเลยใครเหลือน้อยกว่าชนะ
หนึ่งสองสามสี่ทัพทีมเหลือสี่แซมมี่หนึ่งสองแซมมี่เหลือสองทัพทีมเหลือสี่เกมนี้นะครับแซมมี่เป็นฝ่ายชนะ
เกมแรกทีมน้องแซมมี่ชนะไปครับรับไปเลยเงินทุนอาชีพ ห้าพัน บาทจากทางรายการ
โอ้ย พี่ไทยไม่ต้องมาทำท่าอย่างนี้เลยเนี่ยเกิดว่าพี่ไทยไม่ทำเสียเรื่องนะคะเกมเมื่อกี้เนี้ยพี่ชนะไปแล้วอะขอบอก
อ้าวแล้วมาเรียกให้พี่ช่วยกินทำไมอ่ะ
เอาก็คิดว่าจะช่วยน้องได้อ่ะ
โอ้พี่ทัพทีมงั้นเรามาแข่งกันใหม่ดีไหมคะแต่ว่าไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
พักก่อนในบ้านมันจุกอะ
โอ้โหนี่กินแค่นี้ก็จุกซะแล้วค่ะ
ใครบอกใครบอกว่าพี่จุกเพราะว่าพี่กินเยอะไอ้ที่จุกเนี่ยนะเพราะว่าความแค้นมันจุกอกต่างหาก
มิน่าล่ะน้องทัพทิมเกมที่สองเขาได้จัดหนักจัดเต็มถึงขนาดนี้เพราะว่าแค้นฝังจุกนี่เอง
แค้นฝังหุ่นค่ะ
แค้นฝังโหดนะครับคุณผู้ชมครับคิดดูสิครับผมเนี่ยไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะครับโดนลูกหลงเข้าไปด้วยน่วมเลยครับ
ช่วยไม่ได้
เกมที่สองเกมหน้าจะสนุกขนาดไหนต้องติดตามชมนะครับ นี่เพียงไว้ ใครก็ได้มาเลย หัวจมน้ำมันยังจอยแล้ว
สนับสนุนโดยอันปันแครกเกอร์สอดไส้ครีมกลิ่นนมข้นหวาน สีโฟร์ซีซั่น ช่วงแลคตาซอยท้าตะลุย ได้เวลาสนุกกันต่อแล้วครับกับเกมปล่อยหมัดปล่อยหม่ำเกมนี้ทั้งสองทีมจะต้องสวมนวมรูปหม่ำแล้วชกคู่ต่อสู้ให้ตกน้ำไปทีมไหนตกน้ำมากกว่าแพ้ไปเลยฮ่าฮ่ารอบแรกเราจะให้หัวหน้าทีมโชว์ลีลากันก่อนเลย
นักมวยทั้งคู่ เข้าหากันได้
โอ้โห ดูลีลาของน้องทัพทิมสิทธิ์เส้นทางสิครับโอ้โหไหว้ครูได้อ่อนช้อยน่ารักอะ แซมมี่เมื่อยแล้วชกเลยดีกว่า เอาละครับทั้งสองฝ่ายลุยเข้าหากันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องทัพทิม เอาละครับตอนนี้พันกันอีลุงตุงนางไปหมด <laughs> เอายังไงดีน้องแซมมี่จะโค่นน้องทัพทิมได้ไหมเนี่ย ปอมแปมปอมแปมตกน้ำไปทั้งคู่เลยรอบนี้โมฆะแม่ รอบต่อไปลูกทีมขึ้นชก
ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนกหวีดปี๊ดปุ๊บมันก็เห็นแพ้ต่อยกันเลยนะ ไป
เอาละเดินหน้าเข้าหากันแล้วจดจดจ้อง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 จดจดกันอยู่ <laughs> ส่วนพี่เลี้ยงนักมวยเนี่ยก็น่ารักจริงๆโอ้โห ลูกทีมน้องทัพทิมเริ่มแย่แล้วครับโอ้ย เอาละหัวหน้ามาช่วยแล้วใจเย็นๆเอ้าน้องแซมมี่ตามไปแล้วครับโอ้โหมีสู้ครับมีสู้โอ้โหมีหือมีอือด้วย <laughs> เฮ้ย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 แหมไปไวจัง ยกนี้ทีมน้องทัพทิมชนะครับเพื่อความสะใจรอบต่อไปใครชกพี่ไทยตกน้ำชนะไปเลยดีไหมพี่วะ
จะบ้าเหรอที่ถามมั้งไหมเนี่ย
อ่ะพี่ไทย
ฮะ
ตกลงนะคะ
อ๋อโอเคพ ยเขาไม่มีปัญหาละเริ่มชกได้
ฟังเสียงนกหวีดนะพอจะได้ปั๊บก็ถนอมถนอมกันหน่อย นะที่ไม่ได้เตรียมตัวมา
โอ้ยน้องแซมมี่รัวป้าบป้าบป้าบน้องทับทิมรีบข้ามมากะซ้ำเต็มที่เลยอะ นาทีนี้ไม่มีใครฟังใครหรอกครับ
โอ้ยนี่พี่เองนะเว้ย
ยิ่งเป็นพี่เนี่ยแหละต้องโดนหนักๆโอ้ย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 ลงไปครึ่งตัวแล้ว
ได้มาแล้ว
โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้น
จมน้ำไม่ยังจ่อยอ่ะ
โดนสะสามนี่ไปหนึ่งราย <laughs> ที่เหลือล่ะไม่รอด <laughs> รอบนี้มีแต่เฮียทำก็ตกน้ำให้โอกาสอีกทีใครทำเฮียตกน้ำชนะไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงน้องแซมมี่บุกก่อนเลยครับพี่ไทยปัดป้องโอ้โหน้องทัพทิมคอยซ้ำอยู่ข้างหลัง โอ้โหเข้าเป้าเต็มเต็ม จุกเกินคนโดนผลักอีกทีโอ้ยไปสละพี่ผม งานนี้ต้องมีล้างแค้นเชื่อป่ะ นาทีนี้ใครก็ช่วยไม่ได้ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งนางซึ่งก็ไม่รอดแน่ๆอยู่
อะไรนะ
อ้าวแกะออกมาเร็วๆแกะออกมาแกะออกมา โดนไปทั้งสองสาวแต่รอบนี้น้องทัพทิมเป็นคนผลักพี่ไทยตกน้ำจึงเป็นผู้ชนะเฮ้ รับไปเลยเงินทุนอาชีพ ห้าพัน บาทพร้อมผลิตภัณฑ์น้ำนมถั่วเหลืองและตะซอยให้ดื่มฟรีตลอดปีอีกด้วย สนับสนุนโดยและตะซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
หายกันนะจ๊ะสาวสาว
หัวเราะเสียงดังเลยนะคะ
ชีวิตได้แกล้งน้องๆได้แกล้งสาวๆนี่มันเป็นอะไรความสุขเล็กน้อยของพี่จริง
โอ้นี่คอยดูนะคะพี่ไทยคราวหน้ามี่จะมาคือจากคราวนี้ไม่ยอมโดนแกล้งแน่ๆ
แหมสะใจ อุ้ยแซมมี่พี่พี่บอกเลยนะคราวหน้านะไม่ต้องพูดอะไรเลยเราเล่นทีเผลอเลยดีกว่า
ๆฮะฮะฮะแล้วผีจะคอยนะจ๊ะ เอาละครับวันนี้ยังไงนะครับต้องขอขอบคุณน้องแซมมี่ที่อุตส่าห์มาร่วมตะลุยกับเราถึงอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือให้น้องแซมมี่ครับ
โดนจับแน่ๆใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าห้าโมงเย็นในรายการเส้นทางเศรษฐี
เส้นทางเศรษฐี
คู่ซี้พาตะลุย
คู่ซี้ เย้
เสาร์หน้าตะลุยจับเป็ดที่ลพบุรี